เขาบอกว่า <laughs> เขาเรียกว่าตัดขาเห็ดหรือเปล่า พูดไม่จบนะ ว้าว ทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงฝรั่งพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดด้วยกันนะคะ วันนี้คุณลุงฝรั่งพาป้าอ้นมาป่าใหม่นะคะ หลังจากที่ป้าอ้นสำรวจป่าแถวบ้าน ทั้งวันแล้วก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน คุณลุงเลยสงสารค่ะ ก็เลยพาป้าอ้นขับรถมาไกลหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เพื่อนๆก็มาช่วยลุ้นช่วยส่งกำลังใจ ให้พวกเราสองคนหาเห็ดได้หมานๆด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ไปค่ะ ลุงฝรั่งชี้เป้านะคะ โหดูค่ะทุกคน ข้างทางเลยนะคะ แต่เสียดายที่ว่าเห็ดเขายังน้อยไปค่ะ น้อยไปแต่ขายาวเฮ้ยแบบนี้กรอบอร่อยนะ โอ้จะมีโอกาสได้มาอีกไหมอ่ะ เพราะอ้นไม่กล้าขับรถไกลนะคะทุกคน ถ้าไม่มีโชเฟอร์ <laughs> ก็ไม่ค่อยอยากขับทางด่วนค่ะ คือเขาขับเร็วอ่ะ ป้าอ้นเป็นคนกลัว จราจรเนาะ อู้เสียดายมากค่ะ ดูค่ะ ดอกเล็กๆเต็มเลย โอ้ยยังได้ดอกใหญ่อยู่นะ ไม่ต้องกลัวหมาโอ้กล้องไม่จับ ไม่ต้องกลัวหมาฉี่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนินค่ะ ดูค่ะ หมาไม่ขึ้นตามหมาไม่ขึ้นมาบนเนินนะ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปลุ้นกันต่อนะคะ ทุกคน คุณลุงเรียกนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ป๊าด หูยมาไม่ทันทากอีกแล้วค่ะ De mange store skat, men โอ้ลุงบอกว่าฝั่งทางนู้นก็มีนะ โอ้เสียดายมาไม่ทันทากค่ะ โอ้มือสั่น อุ้ยดูค่ะป๊าดไปหมดแล้ว โอ้ ตรงนี้ยังพอได้แบบดอกไม้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เก็บ เอาค่ะ เอาหมดค่ะ ตรงนี้ก็ได้แค่ดอกเดียวนะคะ เสียดายมาก ป๊าดดูกลุ่มนี้ค่ะ คุณลุงผู้ชี้เป้าอีกแล้วนะคะ ชี้แล้วก็เดินไปต่อนะคะ เดินไปแอบกินน้ำลำไยตรงไหนดอกเด้อคุณลุง โอ้ยรังมด เอา กล้องอยู่ทางนี้มือป้าอ้นอยู่ฝั่งนู้น โอ้สะอาดอยู่นะ เปราะค่ะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ดอกใหญ่สวยนะคะ ป้าอ้นคิดว่าเขามีแค่ดอกเดียวตรงนี้ เขาหลบค่ะ กลุ่มที่เขาเพิ่งโผล่ก็ต้องดูดีๆนะคะ อุ๊ยดูค่ะ นี่เขาหลบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ได้แต่หมวก ปิดก่อน ปิดแล้วก็มาเอาดอกทางนี้ค่ะ ดอกเล็กขายาวไม่เอ่ย ยาวค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นดอกนี้ โอ้ยยังไม่ทันได้ลุ้นเลยค่ะ ขาดแล้ว ว้าว ที่สุดของวันนี้เลยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ถ้าป้าอ้นไม่ทำขาดนี่ เพอร์เฟกต์เลยค่ะ ว่าจะไม่ให้ขาด ขาดจนได้ โอ้ยทุกคนดูค่ะ ปอด เอ้ยใช่หรือเปล่าคะตรงนู้นอุ้ยใช่ค่ะ ว้าว <laughs> แบกมอสก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเห็น โอ้ยไม่ใช่ค่ะ เริ่มระแวงแล้วว่าอยู่ใต้มอส ไหนๆก็ขับรถมาไกลแล้ว ดอกเล็กๆเรียงรายก็ เอาไปบ้างนะคะ ไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ เขาหลบ โอ้ยตรงนี้อีกค่ะ นี่ นี่คือกลุ่มที่ได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวตัดขาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เขาบอก <laughs> เขาเรียกว่าตัดขาเห็ดหรือเปล่า พูดไม่จบนะ ที่เขาหลบๆนี่ค่ะอวบ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ